ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระเมตตาธรรม ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติ และเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระชนม์ชีพ พระมหากรุณาธิคุณที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาจะจารึกไว้ในใจของชาวไทยตราบชั่วนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระคุณเป็นยืนยงคงพราวพร่าง พระผู้สร้างสรรพสิ่งสู่สุขสันต์ พระพันปีสถิตใจไทยนิรันดร์ พระกรณียกิจสถิตมั่นขวัญแผ่นดิน สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง บริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน